อืม นี่มีตัวนี้ด้วย นี่ เดี๋ยวทำวิธีการใช้ บีบลงมา ประมาณนี้ อ่า เสร็จแล้วก็ทา ทาตรงบริเวณ อ่า เดี๋ยวเข้าไปใกล้ๆ อ่า ตรงบริเวณที่เป็นริ้วรอย หรือต้องการที่เราต้องการที่จะบำรุง เห็นไหมคะ ทาเสร็จแล้ว ทั่วแล้ว นะ อืม เสร็จแล้วเราก็ใช้เปิดหัวสั่นนี้ พอทั่วแล้วเราก็เปิดหัวสั่น อ่า นี่ แล้วค่อยๆสั่น มันก็จะมีอุ่นๆนะคะ เครื่องนี้ก็จะค่อยๆสั่น นะ อ่า ค่อยๆสั่น ตืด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  ตรงที่เราต้องการ ตรงที่เราต้องการบริเวณที่เราต้องการนวดเยอะๆ อ่า เวลาเรานวดเราก็จะ ดันดันดันนะ ก็จะเริ่มอุ่นๆนะ ใช้ไปสักระยะนึงก็จะเริ่มอุ่นๆ เหมาะสำหรับการที่เราแบบว่า อ่า อยู่บ้านนะ วันว่างๆนะ หนึ่งอาทิตย์สักสองสามครั้งนะคะ ในการที่จะนวดริ้วรอย เครื่องนี้จะช่วยในการช่วยผลักนะ เซรั่มเข้าสู่ผิวให้กับเรานะคะ นี่ตัวนี้ประทับใจมากเลย พอใช้ไปสักระยะหนึ่งนะคะ สิ่งที่นี้จะเกิดขึ้นก็คือเรื่องของความชุ่มชื่นนะคะ แล้วก็ริ้วรอยนะคะ เรื่องของความสว่างกระจ่างใสมากๆเลย อ่ะ เรื่องของ คุณสมบัตินะ ก็ค่อยๆนะคะ ค่อยๆลากตัว นี้ให้นะ ตรงริ้วรอยพวกนี้ค่ะ ก็จะช่วยนะคะ ยกกระชับ นะคะ ริ้วรอย ถ้าใครที่มีถุงใต้ตานะคะ ก็พยายามที่จะ ยกกรีดขึ้นกรีดขึ้นนะคะ แล้วก็นะคะ พอทั่วแล้วนะคะ จากนี้เราก็จะทั่วแล้วก็ปิด ปิดเสร็จสิ่งที่สำคัญที่สุดคือการผลักเนื้อครีมให้เข้ากับใบหน้า นี่ช่วยเขาช่วยเขาอีกทีหนึ่งคือผลักนะคะ นวดนวดนะคะ นวดนะคะ นวด นะคะ ผลักผลักผลักนะคะ คนที่มีเส้นนะคะ สามารถนวดนะคะ นี่ นี่ นวดแล้วเกลี่ยให้มันซึมเข้าใต้ผิวเรา เนี่ย อันนี้นะคะ เกลี่ยจนกว่าจะแห้งนะคะ เกลี่ยจนกว่าจะแห้ง อ่า เกลี่ยขึ้น เกลี่ยขึ้นนะคะ ใช้อย่างนี้นะคะ จริงๆแล้วสำหรับคนที่แบบว่ามีริ้วรอยนะคะ แล้วก็รูขุมขนฟ้ากว้างนะคะ สามวันนะคะ จริงๆได้ผลนะ ประมาณสามวันก็จะเห็นผลนะ สามวัน แต่ถ้าใครที่นะคะ ที่มีก็จะเริ่มรู้สึกแล้วค่ะ และสัมผัสได้ใช้ต่อเนื่องกันนะคะ ก็หนึ่งหลอดนะคะ พอแห้งแล้วก็ถ้าสำหรับสำหรับกลางคืนเราก็สามารถพอเกลี่ยแล้วก็ทา night cream หรือถ้ากลางวันก็ทา day cream ได้เลยนะคะ หนึ่งหลอดนี้สามารถใช้ได้ ประมาณ ยี่สิบ กว่าวันนะ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า วัน แต่ถ้าเราใช้จนผิวหน้าเราตึงแล้ว หรือว่าลดริ้วรอยเรียบร้อยแล้ว กระชับแล้ว เราสามารถแค่ใช้แค่ตอนก่อนนอนแค่นั้นก็ได้ค่ะ หลังจากทาเสร็จแล้วเนี่ยเมื่อกี้เราเกลี่ยไปแล้วใช่ป่ะพอเราแบบพอมันแห้งสิ่งที่เราต้องทำคือเกลี่ยเกลี่ยเกลี่ยมันจะหนืดหนืดเนาะก็เกลี่ยจริงๆแบบไปพยายามเกลี่ยจนกว่ามันจะรู้สึกแบบเกลี่ยไม่ไหวแล้วเพราะว่าจริงๆแล้วครีมเนี่ยบำรุงหรือว่าเซรั่มอันนี้นะมันจะช่วยในเรื่องของลดริ้วรอยการที่จะทำให้เราริ้วรอยมันตื้นขึ้นคือเราต้องช่วยเขาด้วย ช่วยเขาด้วยขนาดคุณหมอเวลาที่เขาเวลาเราไปหาคุณหมอเราก็จะช่วยดึงใช่ไหมเนี่ยค่ะคือการดึงเนี่ยแล้วริ้วรอยพวกนี้มันจะ จะกระชับแล้วก็ตื้นขึ้นมานะคะดังนั้นเนี่ยการเกลี่ยเนี่ยสำคัญคือบางคนแบบไม่ได้เกลี่ยเนื้อครีมเนี่ยค่ะคือบางคนถ้ายิ่งใครที่มีรูขุมขนนะคะสามารถเกลี่ยเกลี่ยทำให้เนื้อครีมเนี่ยลงแล้วกระชับทำให้เป็นลักษณะอย่างนี้เห็นไหมคะเนื้อก็จะเนียนขึ้นผิวผิวหน้าจะเนียนขึ้นแล้วก็ชับขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยลองดูนะคะ